สวัสดีครับทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้จะพามาชมบอนกระดาษด่างที่สวยๆนะครับผมทุกท่าน อันนี้จะเป็นลายที่เหมาะสำหรับการไปตั้งแม่นะครับผมทุกท่าน ก็จะเห็นว่าด่าง กระจายสวยๆอย่างนี้ครับผม นี่ครับ ลายเขาจะเป็น สี อ่อนกับเข้มตัดกันนะครับผมทุกท่าน ลายสเตียด่างสเตียสวยๆนะครับผมทุกท่าน นี่เหมาะสำหรับไปตั้งต้นแม่พันธุ์ครับผม นี่ผมก็จะทำแม่พันธุ์เพิ่ม อีกหนึ่งต้นนะครับผมทุกท่าน จะมีลายคล้ายๆหูช้างด่างขาวเลยครับผม นี่ครับ อันนี้ เราควรคัดเลือกไว้นะครับผมทุกท่านคัดไว้เป็นแม่พันธุ์ เพราะว่าเขาจะจ่ายลูกออกมาสวยนะครับผมทุกท่าน อันนี้จากชิ้นตานะครับผม ต้นเขาจะสังเกตเห็นว่าต้นเขาจะใหญ่เร็วนะครับผม นี่ครับ แต่ว่าที่เกิดจากไข่ก็จะเป็นต้นนี้ครับผมอันนี้ก็ผ่านคือกันครับผมทุกท่าน เหมาะสำหรับไปตั้งต้นแม่พันธุ์ได้เหมือนกันครับผมนี่ เพราะว่าราคาบอนกระดาษด่างทุกวันนี้ราคาถูกลงมาแล้วนะครับผมทุกท่านเราสามารถเลือก ลวดลายความสวยงามได้นะครับผม คัดไว้ต้นไหนที่สวยๆนะครับผมที่เราจะตั้งแม่พันธุ์เพิ่มนะครับผม นี่ครับอีกต้นนึง ก็เป็นชิ้นตาเหมือนกันนะครับผมทุกท่าน สำหรับต้นนี้ก็พอใช้ได้นะครับผมทุกท่าน ก็ มีลวดลาย ลักษณะแบบนี้ครับผมต้นนี้ ก็สวยขึ้นกันแต่ว่าก็ สวยสู้แบบลายแบบ ที่เป็นสีเขียว อ่อนกับเก๋ตัดกันอย่างนี้นะครับผม สีขาวแทรกเข้าไปนะครับผม เมื่อเรามองดีๆก็จะเป็นมีมิตินะครับผมทุกท่าน นี่ครับ นี่ก็มา ให้ชมกันครับผมสำหรับต้นที่ เขียวๆอย่างนี้นะครับผมสำหรับต้นเขียวๆอย่างนี้ก็ ถามว่า ตั้งแม่พันธุ์ได้ไหมก็ได้คือกันครับผมแต่ว่า ก็ ลวดลายเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมทุกท่าน เขาจะด่าง น้อยๆนะครับผมแต่ว่าข้อดีของเขาก็จะมีการเจริญเติบโตที่โตเร็วนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือกได้นะครับผมทุกท่านก็จะให้เลือก ต้นแม่พันธุ์ที่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวผมจะพาไปชมต้นที่เผือกๆนะครับผมทุกท่านเผือกนั่นก็จะโตช้ามากๆครับผมทุกท่าน ถ้าใคร มีปัญหาเกี่ยวกับต้นเผือกอะ พิมพ์คอมเมนต์มา นี่ครับ เพื่อเป็นเพื่อนกันได้ด้วยครับผมทุกท่านต้นอย่างนี้ผมไม่กล้าขายออกไปเลยครับผมทุกท่าน แต่ว่าก็ เป็นสิ่งที่ มีเอกลักษณ์สวยไปอีกแบบนึงครับผมทุกท่าน ซึ่งต้นเผือกๆแบบนี้ก็ ที่ผมไม่ขายออกไปเพราะว่ามันจะมีปัญหาเยอะนะครับผมทุกท่าน จะต้อง ดูแลยากนิดนึงนะครับผมทุกท่านแต่ว่าต้นนี้ผมก็ ดูแลโดยการปล่อยนะครับผมทุกท่านปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาตินะครับผม จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะมีตาชิ้นตาเยอะนะครับผมทุกท่าน แต่ว่าต้นนั้นจะไม่ค่อยโตนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ จะมาฝากให้ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผม แต่ก่อนนั้นผม เคยคิดอยากได้หูช้างด่างขาวเหมือนกันครับผม แต่ว่า เนื่องด้วยราคาเรื่องด้วย สภาวะราคาไม่คงที่นะครับผมทุกท่าน มีการสวิงของราคามากๆครับผมผมก็เลยคิดว่า เราหาบอนกระดาษด่าง มาชดเชยดีกว่านะครับผมทุกท่านเนื่องจากเขาจะมีความสวยงามใกล้เคียงกันมากนะครับผมทุกท่านเพียงแต่ว่าตรงหูสะดือนั้น เขาจะเป็นตัววีนะครับผมแต่ว่าหูช้างด่างขาวนั้นเขาจะเป็นสะดือเหมือนหูช้างด่างเหลืองเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับเพียงแต่ว่าเขาจะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีกระจาย ลายสวยคล้ายๆบนกระดาษด่างเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า นี่ครับลายคล้ายๆอย่างนี้ครับผม นี่ครับ เหมือนกันเลยครับผมเหมือนกันคล้ายๆกันมากๆครับผมต้นนี้ มาฝากมาให้ชมกันสำหรับคนที่ชอบไม้ด่างเหมือนกันเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ